สวัสดีพี่น้องหม่องนี้เจ้น้อยกับแมวจี๊ดเด้อ เอาไอ้เอี้ยงเข้ามาในบ้านพี่น้อง เอี้ยงตัวนี้เป็นเอี้ยงที่เจ้เลี้ยงไว้เด้อ หลังจากที่ไอ้เอี้ยงออกไปพี่น้องเบิ่ง เห็นงูดินอยู่บนเค้าเตอร์ พาด เปิดไอ้กระดาษออกแล้วว่าขดลองงองอยู่วันนี้แหมพี่น้อง อันนี้อยู่เทิงเคาน์เตอร์เด้อนี่พี่น้อง อยู่เคาน์เตอร์หม่องเฮ็ดกับข้าวเลย เปิดออกเอา ว่าแม่นน้องตุ๋ยน้องบ่ได้ตุ๋ยเด้อพี่น้องเบิ่ง เอาไอ้กล้องมาส่องเบิ่งใกล้ๆเนาะ มันเบิ่งด้วยตาเปล่ามันก็บ่ค่อยเห็นแบบชัดเท่าใด แล้วว่ามีหัวมีตาแหม วาด นี่อันตรายเด้พี่น้อง งูดิน งูดินคักๆเนี่ย เคยได้ข่าวว่ามีคนตายญ้อนงูดินอยู่เด้พี่น้องเด้อ ระวังเด้อ โอ้ย จี๊ด ตัวเอามาบ่จี๊ด แม่นไอ้จี๊ดเอามา มันแม่นบ่ฮึพี่น้อง แต่ว่าไอ้เอี้ยงมันหัวก็ลงไปวังหันเด้ หรือแม่นไอ้เอี้ยงเอามามึง ว่าแม่นตุ๋ย บ่ตุ๋ยแหม พู้นน่ะ วาด แล้วเป็นตาย้านแหมพี่น้อง เบิ่งแหน่ เนี่ย เห็นจั่งซี้ เห็นน้อยๆจั่งซี้พริกขี้หนูเด้อพี่น้องเด้อ ระวังเด้อหน้าฝนเนี่ย หน้าฝนนี่ระวังเด้อพี่น้อง ได้ข่าวว่าตายคือกันเด้เนี่ยพี่น้อง โตเนี่ย เอ้า แต่ว่าใกล้เลขสิออกแล้ว มันคือจั่งเป็นจั่งซี้พี่น้อง มันคือจั่งสิบอกอิหยังเราแท้ฮึ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาเด้อ แต่ว่าเจ้ย้านแล้วว่ะ <laughs> สงสัยสิได้เอาใส่ถุงไปถิ่มไกลๆพู้นแหละ บ่ได้เอาถิ่มใกล้ดอก เบิ่งแล้ว ว้าย สงสัยสิแม่นไอ้เอี้ยงเอามาว่ะ คันแม่นไอ้จี๊ดคือสิบ่แม่นดอกเนาะ แม่นจี๊ดสิมันสิตุ๋ยตั้งแต่บ่ทันได้เอามาพู้นล่ะเบิ่งทรงเนี่ย โตจั่งซี้จี๊ดคือสิบ่เอามาดอก ย้านแม่นไอ้เอี้ยงอยู่พี่น้อง มันสิมาอยู่เทิงเคาน์เตอร์ได้จั่งใดแม่นบ่ โอ้ย เว้าแล้วก็คิดย้านนำก้นแหม เปิดกระดาษออกจั่งว่าขดหลงหงองอยู่ว่านี่แหมพี่น้อง มาเบิ่งซอยกัน งูดินอยู่เทิงเคาน์เตอร์เบิ่งเนี่ย อยู่หม้องเฮ็ดกับข้าวเลยล่ะพี่น้องเอ้ย เอาคันชอบก็กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เป็นกำลังใจให้เจ้แหน่เด้อ เดี๋ยวสิเอาเรื่องใหม่ๆ เอาคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอามื้อนี้เบิ่งเอาไว้ เนี่ย ขึ้นมาเทิงเคาน์เตอร์เลยเนี่ย เคาน์เตอร์เฮ็ดกับข้าวเลยเนี่ยพี่น้อง โอ้ย เราย้านว่ะ บ๊ายบาย